อะไร ไก่
ได้ได้
อะไร
ไม่ก็
เดี๋ยวลองใส่
น่าจะได้
คิดถึงลิเกกันไหมคิดถึงมากลิเกก็คิดถึงคนดูมากๆมันเหมือนขาดอะไรไปอย่างเนาะเวลาที่เราไม่ได้ออกมานั่งไลฟ์ไม่ได้มา
ได้ผม ดีครับ
ไม่ได้มาคุยกันไม่ได้มาอะไรกันเงี้ยมันก็แบบทำให้แบบว่า
แต่ว่าเขาหาไม่เจอ อันนี้ต้องใส่ขา
ให้คิดถึงอะเนาะ ใช่ไหม
เดี๋ยวใส่ได้เหมือนกัน
สวัสดีครับไม่ดูลิเกนอนไม่หลับขอบคุณ
ผมใส่ได้
ไหนอะ
ครับเหงาจะโตด้วยค่ะอีกสองวันเจอกันจ้ะอีกสองวันจะถึงวันที่ห้านะอีกสองวันเจอกันใช่ไหม
เดี๋ยวเราต่อไปนะอันนี้ผมใส่นี่เลยเนี่ย แรงอ่ะ
อีกสองวันเจอกัน
อันนี้ไม่ยี่ห้ออะไรเนี่ย
สวัสดีครับคิดถึงนะคิดถึงเหมือนกันครับดูย้อนหลังไปก่อนนะดูเรื่องลิเกที่เราเคยดูย้อนหลัง
น่าจะได้อยู่
จะได้ปะ
กันไปก่อนนะสวัสดีครับหล่อจังเลยสวัสดีน้องชนกครับ
เหมือนกันเลยแบบนี้เลยเนี่ยใส่เรือนเนี่ยข้อมือเดียวมันหน้าไฟฟ้า
น้องชนกครับหน้ากฤษดาคนสวยของพี่น้องชนกผู้น่ารักสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ผมใส่แล้วเนี่ยบีบ
say hi say hi ครับ
จะใส่ดู
say hi ครับผม
นะอันไหนก็ได้อันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้แต่ถ้าเลือกเรื่องนี้ผมชอบไฟฟ้า
อ่าได้
สวัสดีครับ
ฮะ
สวัสดีครับผมคิดถึงคิดถึงเหมือนกันนะครับคิดถึงทุกคนเหมือนกัน
หาหาเสื้อ
พี่แนทสวัสดีครับสวัสดีครับ
ใส่ตามบอล
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เนี่ย
วันนี้ติ๊งไม่เอาวันนี้ขอลองหน่อยว่าระบบของลุงฟ้ายังอยู่ดีเปล่าในการไลฟ์สดเมื่อก่อนเนี้ยเราไลฟ์สดใช่ป่ะเราจะแบบ
ข้อเดียว
ได้ของขวัญเยอะมากเราก็เลยมาลองดูว่าวันนี้เราจะได้ของขวัญมากน้อยขนาดไหนเออวันนี้ติ๊งไม่เอานะ
แล้วคืนฟ้า ทำใช้ก่อน แต่ผมแล้วเดี๋ยวนี้เมื่อคืน
ติ๊งไม่เอาเอาของขวัญเออ
ที่อยากให้มีข้อ
อืมเดี๋ยวพรุ่งนี้ไป
คิดถึงเหมือนกันคิดถึงเหมือนกันครับคิดถึงเหมือนกันครับผมกลุ่มปิดวันที่ห้ามีอีกหลายวันเลยครับผมกลุ่มปิดก็ยังมีอีกเยอะเลยนะครับผม
แต่ทาง
อะไรไป
ยังมีอีกเยอะเลยสวัสดีครับชมพี่บางที
นะ ไปไหนแล้วเนี่ย
อย่าเพิ่งไปรบกวนเขานะโอเคนะตอนนี้ที่เข้ามาคุยกัน
ที่อยากให้มี ข้ออะไรก็ได้
เราคุยกันแต่
น่าจะขายอ่ะ
กับพี่แนทเท่านั้นนะครับผมเราจะ
เขามีแต่เขาหาไม่เจอ
ไม่ไปรบกวนคนอื่นนะอันนี้เราคุยคุยกันให้ชัดเจนว่าเราจะไม่
ส่วนใหญ่กล่องเขามีเก็บแล้ว
รบกวนคนอื่นนะครับผมไม่ค่อยคุ้น background ที่บ้านปกติจะคุ้น background ด้านหลังที่เป็นโรงลิเกใช่ไหม
อันนี้มันบาง
อันนี้ก็คือเราจะมาคุยกันในนี้ดีกว่านะครับ
บางไปมันไม่ถึง
ได้มีข้อข้อข้ออะไรก็ได้ข้อเดียว
ผม เห็นแค่นี้ก็ดีใจคิดถึงทุกคนเหมือนกันเวลาแบบปกติทุกคนสังเกตไหมเวลาหนึ่งทุ่มทุกคนจะต้องแบบ
ที่
เตรียมเตรียมตัวและอาบน้ำแต่งตัวสองทุ่มลิเกโหมลงสองทุ่มครึ่งลิเกเล่นทุกคนก็จะต้องมาดู
อย่างวันที่
เฮ้ยมันจะมีอะไรให้ดูแต่วันนี้วันนี้มีอะไรให้ดูก็มาดูไลฟ์สดกันแล้วกันโอเคปะ ตั้งคุยกัน
ไม่ค่อยไง
สวัสดีครับสวัสดีพี่วรวรรณครับผมดีใจเลยดีใจไม่ตกครับผมคนข้างหลังรอจังเลย
ห้าแสนนั่นเนี่ย
น่ารักมากน้องน่ารักมากคือน้องแบบ
ว่างมันสองว่างมันสองร้อย
น้องหล่อมากแล้วน้องเหมือนผมเลย ดูทรงผมซะก่อนผมสะบัดสะบัดอย่างเงี้ยแนทเลย เห็นปะหล่อปะ เห็นไหมดูดิหันข้างเนี่ยหันข้างก็เหมือนเลยเนี่ย นี่นี่นี่อะไรไหมเหมือนเนี่ยเห็นปะ ตรงนี้รอเกือบสามเดือนใช่แล้วคือมาถึงคือแบบใช่เลยอ่ะแบบ
ไม่ได้ แต่ใช้นี่เลยนะไม่ต้องใช้การใช้นี่เลย
แล้วยิ้มแล้วยิ้มโคตรเจ้าเล่ห์อ่ะ
แต่เราไม่ชอบมันบางเราชอบมัน
<laughs> ยิ้มคือแบบ
ได้
เย้หนูหล่ออะครับบอกนี่บอกมือบอกมือ
ไม่ข้อใช่